สวัสดีครับ นิสสันมาร์ช เครื่อง HR สิบสอง ดี อี เค สิบสาม จริงๆแล้วคันนี้มาแจ้งซ่อมด้วยอาการ เอ่อเครื่องยนต์ ไม่มีกำลัง แล้วก็ รู้สึกว่าจะสะดุดดับในบางครั้ง แล้วก็คือไม่มีกำลังในลักษณะที่ว่า เราเวลาเรากดคันเร่งพรวดไปเลยเนี่ยแบบ kick down อะเครื่องยนต์มันจะไม่ตอบสนองมันจะบืดค่อยๆไหลไปช้าๆแต่ถ้าเวลาขับ แบบสบายๆกดคันเร่งเบาๆมันก็ค่อยไหลไปตามแรงของมันได้ไฟ engine ไม่โชว์อะไร แต่ <laughs> ตอนมาสตาร์ทเพื่อที่จะลองเครื่องเจออาการ สตาร์ทแป๊กเงียบแป๊กเงียบหรือ แป๊กแป๊กเงียบ แล้วก็บางทีก็สติดแป๊กพึ่มขึ้นมาได้ก็เลย จะมาซ่อมอาการไอ้บิดสตาร์ทนี่ก่อนทีนี้มาเจออะไรเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดู อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันรุ่นนี้เป็นรุ่นกุญแจบิดสตาร์ทเกียร์ออโต้ เสียบกุญแจ on ไฟทุกอย่างเตือนติดครบหมดสตาร์ท เนี่ยอ่าแบบเนี้ย เอออ่ะเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะ ก็เดี๋ยวมาทดสอบแล้ว ทีนี้ ผมก็มองไปในห้องเครื่องนะเครื่องตัวนี้นะครับเนี่ยก็มองมองโดยรอบๆก่อนก็สรุปว่าเห็น ตรงนี้จริงๆเขาจะมีอะไรนะพวกกล่อง ไอ พี ดี เอ็ม หรืออะไรกล่องฟิวของเขาเต็มอยู่เลยนี่เขาย้ายเข้าไปข้างในนู่นเลยย้ายเข้าไปในเครื่อง อ่าแล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะ ตรงเนี้ยตรงขั้วแบตขั้วลบเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์วัดเอ่อแบตเตอรี่อะไรนะไอ BATTERY current sensor อยู่ตรงนี้เอ่อเขาย้ายเข้ามา อยู่ตรงนี้ อ่าทีนี้ไอไอรูเนี้ยไอรูเนี้ยไอช่องเนี้ยช่องเนี้ยมันจะต้องอยู่ค่อมอยู่ระหว่างของขั้วแบตขั้วนี้เพื่อวัดกระแสในการไหลของแบตเตอรี่ เพื่อที่จะ คำนวณว่า เอ่อ กล่องจะเอ่อเพื่อจะคำนวณการใช้งานแรงไฟของแบตเตอรี่เพื่อที่จะส่งข้อมูลไปยัง อี ซี ยู ให้ อี ซี ยู จ่าย คำสั่งมาให้ชาร์จหรือไม่ชาร์จที่ไดชาร์จแบตเตอรี่ ทีนี้เอ่อ ก็ ถ้าถ้าไดชาร์จทำงานหนักตลอดเวลามันก็ เอ่อกินกำลังเครื่องยนต์ใช่ไหมมันก็จะส่งผลให้ เอ่อกินน้ำมันเพิ่มขึ้นหรืออาจจะส่งผลทำให้เครื่องยนต์ เร่งไม่ขึ้นก็ได้อันนี้เดี๋ยว จะ ลองเอา เอาเอาไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวตัดต่อสายแล้วก็ต่อยาวขึ้นมาแล้วก็มาวางไว้ตำแหน่งเดิมนี่ก่อนดูที่ว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงเพราะว่า แบตเตอรี่ลูกนี้ก็รู้สึกว่าจะสแตมป์ไว้ที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวปลดไฟก่อนมองไม่เห็น วันที่สิบห้าปีหกเจ็ดเดือนแปด ก็ ประมาณถ้ามาถึงวันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งก็ ก็ก็ไม่น่าจะเสียจนสตาร์ทอืดได้นะแต่ดูช่องแล้ว ช่องก็อ่าอยู่ <laughs> หมายถึง ไฟอ่อนควรชาร์จไฟเลยอ่าลักษณะนี้ สีนี้ นี่เลยไฟอ่อนควรชาร์จไฟดังนั้นแสดงว่าแบตเตอรี่อ่ะ ไดชาร์จมันไม่รู้ว่ากระแสเท่าไหร่มันก็เลยสั่งไม่ชาร์จหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเราย้ายไอ เซ็นเซอร์แบตเตอรี่มาไว้ตำแหน่งเดิมกันก่อน อ่าทีนี้จะ มาทำความรู้จัก หน้าที่การทำงานของ BATTERY current sensor กันก่อนดีฝ่าเดี๋ยวถอดออกมาดูกันเลย นี่นะครับถอดออกมาแล้วหน้าตารูปร่างเขาจะเป็นลักษณะนี้ อ่าไอ้รูรูตรงเนี้ยรูตรงเนี้ยมันจะต้องสอดเข้าไประหว่าง ไอ้ขั้วแบตขั้วนี้รูเนี้ยอย่างเงี้ยมันจะต้องเข้าไปอยู่ลักษณะนี้ตรงกลางเพื่อจะวัดการไหลของกระแส อ่าแล้วนี่เขางอมาเดี๋ยวดัดก่อนอ่าทีนี้ไอ้หน้าที่การทำงานของ ไอ้ battery current sensor เนี่ยโอ้โกจะหักเว้ย <laughs> เนี่ยก็งอมาจริงๆมันต้องแนวตรงนี่นะอ่าหน้าที่การทำงานของไอ้ battery current sensor ตัวเนี้ย เอ่อมันจะควบคุมการทำงานการชาร์จกระแสไฟฟ้าแบตเตอรี่เข้ากับแบตเตอรี่ โดย อ้างอิงถึงแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าในแบตเตอรี่ว่ามากน้อยแค่ไหนอ่ะไอ เซนเซอร์มันก็เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะอ่า เอ่อคือมันจะส่งสัญญาณการ ใช้งานของกระแสไฟในในในตัวรถยนต์ไปให้ อี ซี ยู อี ซี ยู ก็จะส่ง ค่าการทำงานเนี้ยเพื่อที่จะไป ให้แบตเตอรี่เอ้ยให้ไดชาร์จทำการชาร์จแบตเตอรี่โดยคำนึงเอ่อคำนวณการไหลของกระแสออกกับการชาร์จเข้า ก็คือ ข้อดีของมันก็มีอยู่นะไอ้ตัวเนี้ย <coughs> เอ่อ มันป้องกันการชาร์จไฟเกิน หรือการ จ่ายกระแสออกเกินซึ่งอาจจะทำให้อายุการใช้งานของ แบตเตอรี่มันสั้นลง แล้ว เรามาคิดกันง่ายๆเลยสั้นๆเลย สมมุติว่าแบตเตอรี่ชาร์จอ่ะไอ้ไดชาร์จทำงานชาร์จอยู่อ่ะ มันไดชาร์จอ่ะมันมันกินกระแสมันมันกินกำลังนะเวลาทุ่นมันเป็นแม่เหล็กแล้วมันจะหนืดมากเลย มันก็ส่งผลให้เครื่องยนต์มีภาระโหลดมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่ามันชาร์จเต็มที่ตลอดเวลาเลยมันไม่รู้ว่าควรจะหยุดชาร์จตอนไหนถ้าไดชาร์จทำงานตลอดเวลาเนี่ยมันก็เอ่อเครื่องยนต์มันก็จะถูกฉุดด้วยไดชาร์จใช่ไหมใช่ดิเครื่องยนต์จะทำให้กำลังมันหายไปส่วนหนึ่งอ่ะ เอ่อมันก็มีผลของมันเหมือนกันนะในการขับขี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกลับเข้าที่เดิมของมันก่อนก่อน อ่ะเดี๋ยวดัดขาก่อนเออแล้วก็อีกอีกอีกในในทางกลับกัน ถ้าไดชาร์จ ไม่ชาร์จหรือชาร์จน้อย มันก็จะส่งผลให้เอ่อกำลังไฟในแบตเตอรี่ในระบบไม่พอไปเลี้ยงกล่องไปเลี้ยงปั๊ม เอ่อปั๊มเชื้อเพลิงหรือเอ่อส่วนต่างๆของเครื่องยนต์มันก็จะทำให้เครื่องยนต์ไม่รับรู้ถึงไม่ไม่มีไฟอะไฟไม่พอมันก็ทำให้เครื่องยนต์ไม่มีกำลังได้เหมือนกันเนาะ ผมว่านะอ่าไปเลยอ่าเดี๋ยวจับใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวมาลองกัน เพื่อเพิ่มพื้นที่การทำงานในการตัดต่อสายไฟถึงตรงนี้มาหาขั้วลบเอ่อผมก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาข้างนอกแล้วก็เอ่อเพื่อที่จะชาร์จ เอ่อแล้วก็ อย่าลืมสำรอง สำรองไฟไว้ เพื่อรักษาข้อมูล เอ่อของกล่องเอาไว้ อย่างเดิมก่อน แล้วก็เดี๋ยว ก่อนชาร์จเดี๋ยวลองมาวัดสุขภาพแบตเตอรี่กันก่อน อ่าเดี๋ยวทีนี้เรามาดู แบตเตอรี่กันก่อนว่าเป็นแบตเตอรี่ชนิดไหนอ่าแปดสิบแอมป์ขั้ว L แล้วก็เอ่อ อะไรนะมาตรฐาน เอส เอ อี อ่าแบตเตอรี่เป็นชนิดเอ่อ เอ็ม เอฟ อ่า maintenance free เฉยๆดังนั้นเครื่องไอเครื่องวิไอเครื่องวัดประสิทธิภาพของเราก็จึงต้องตั้งค่าไปในโหมดของ เอ่อ เอส ที ดี แค่นั้น อ่าต่อไปคีบขั้วเพื่อที่จะ on <laughs> พอดีมีไอตัวเล็กมากวนไก่โอ้โอ้ไก่ไก่ตัวเล็กมันกวน <laughs> อ่า ขั้วบวกคีบไปเลยให้เต็มเต็มขั้วลบคีบไปเลยให้เต็มเต็มนี่อ่าแล้วก็มาตั้งค่า อ่าทีนี้ตั้งค่าไปที่ เอส ที ดี อ่ากด Enter อ่าตั้งค่าไปที่ เอส เอ อี กด Enter เลือกที่ แปดสิบ แอมป์เอา อ่าทีนี้เราก็กด Enter เพื่อที่จะทดสอบ อ่าต่อไปเป็นอ่านค่า อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ดีอ่าค่ารีอะไรนะ ไอ อาร์ โอ้ยห้าจุดหกก็ เยอะอยู่อ่าต่อไปดูโวลต์อ่าสิบสองจุดห้า ต่อไปดูเอ่อ ซี ซี เอ อ่าห้าร้อยก็ถือว่าเยอะอยู่อ่าโอเคแต่มันขึ้น perfect ได้ยังไงเนาะอ่าทั้งทั้งที่สตาร์ทอืดอ่าโอเคตามนี้เดี๋ยวเราชาร์จแบตก่อน เอาละครับทีนี้ผมก็ต่อสายไฟ ยาวมาถึงตรงนี้แล้ว อ่าทีนี้เราก็ยกแบตขึ้นมาใส่นะแล้วก็ ใส่ขั้วลบเข้าไป แบบนี้ กดลงไปให้แน่นแล้วก็ขันน็อต อ่ายังไม่ได้ปลดสายที่เรา จ่ายไฟเลี้ยงไว้ก่อนนะยังไม่ได้กดยังไม่ได้ปลดสายนะอ่าใส่ขั้วแบต อ่าแล้วก็นี่ครับตัวพระเอกงานนี้ของเรานี่ เราจะต้องใส่ขั้วลบเข้าไปทางนี้อ่าเดี๋ยวใส่ให้ดูไหนเอ่ยขั้วลบอยู่ไหนเชอะ อ่านี่นะขั้วลบ ใส่เข้าไปในเอ่อ นี่อย่างนี้ใส่อย่างนี้เขาจะเข้าไปทางใต้นี่นี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้ถึงจะวัดได้อ่าแล้วก็วางลงไป ปึ๊บแล้วก็ ใส่ ขั้ว เอ่อทีนี้ถ้าแบบนี้ เวลา ถ้าเราจะต่อใช้งานขั้วลบ เอ่อเรา เพื่อที่จะใส่อุปกรณ์เสริมอะทีนี้ถ้าเราจะต่อขั้วลบอะควรจะต่อหลังเซ็นเซอร์ตัวนี้นะต่อตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าเครื่องหน้าหน้าตัวนี้เพราะถ้าต่อหน้าเนี่ย เอ่อเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็จะวัดการเคลื่อนของกระแสไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะเพิ่ม เพิ่มวงจรไฟอะไรต่ออะไรเนี่ยควรจะต่อหลังหลังเซ็นเซอร์ตัวนี้ เดี๋ยวไขน็อตให้แน่นก่อน อ่าแล้วก็เสียบปลั๊กกลับเข้าไปไหนเอ่ยหายไปไหนแล้ว อ่า นี่นะอ่าเสียบเข้าไปกึบกึบ กึบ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 กิ๊บล็อกอยู่ฝั่งไหน อ่า เล็งก่อน เล็งก่อนเล็งก่อน กึบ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 ปลั๊กล็อกเอ่ยอยู่ฝั่งไหนเอ่ย ฝั่งไหนเอ่ยโอ้ยจำไม่ได้หันไม่ถูก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อ่านี้สิ อ่าท่านี้ กรึบอ่าได้เรียบร้อย ทีนี้ก็ปลดสายที่เรา เอ่อรักษา กำลังไฟไว้ อ่า ออกไป ก็ปลดสายข้างล่าง เรา อ่ะเดี๋ยวพักวิดีโอหน่อย อ่ะถอดออกมาแล้ว แล้วก็ไขน็อตกลับเข้าไปอย่างเดิมแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูค่ากระแสของแบตเตอรี่ เอ่อที่ก่อนที่จะต่อไอ้เซ็นเซอร์ตัวนั้นไว้ที่เดิม เอ่อผมบันทึกค่าสดไว้ เข้ามาที่ตัวนี้เธอมาดูนี่ แล้วก็มาที่ Data แล้วก็มาเลือกเอ่อ Record นี่เลยนิสสันมาร์ชที่ผมบันทึกค่าไว้ อ่า แล้วก็เลือกเข้าไป แล้วทีนี้จะดูค่าอะไรบ้าง อ่า เกี่ยวกับแบตเตอรี่ อ่า เดี๋ยวจะเลื่อนไปให้ก่อน อ่า แบตเตอรี่ current battery temp แบตเตอรี่โวลต์อ่า แล้วก็เดี๋ยววัดรอบมาดูเพราะว่าผมติดเครื่องยนต์ Engine Speed อ่า แล้วกดโอเค อ่า แล้วกด play อ่า นี่ เห็นไหมอันนี้ผมติดเครื่องเดินเบาไว้ อ่า เห็นไหม ค่ากินกระแสมันคงที่นะ ไม่เปลี่ยนไม่แปลงเลย แล้วก็ อ่า เนี่ยแบตเตอรี่มี มีเปลี่ยนแปลง อ่า ค่าโวลต์ของแบตเตอรี่มีเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่กระแส ยังอยู่คงที่เลยที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิแอมป์เห็นไหม นี่ก็คือถือว่าชาร์จน้อยนะนี่ในสถานะที่ผมติดเครื่องเดินเบาไว้เฉยๆ อ่ามีให้ดูเป็นเป็นตัวอย่างแบบนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวต่อไปเรามาดูมาดูค่าสดหลังจากที่เรา ต่อเซ็นเซอร์ตัวนั้นเข้าไปแล้วกัน ออกจากหน้านี้ก่อน เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดิ นี่นะก็บันทึกค่าไว้เพราะว่าไม่ได้เสียบปลั๊ก โอ บี ดี อ๋อกุญแจ ตัดได้ปะวะ แบตก็กำลังอ่อนเหลือเกิน อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราออกจากหน้านี้ เดี๋ยวเรามาดูค่าสด อ่า นะ เสียบปลั๊ก เครื่องสแกน อ่า แล้วก็เลือก Diagnose แล้วก็มาเลือก อ่า นิสสัน อ่า แล้วก็มากดโอเค อ่า เราก็ หารุ่นหาอะไรก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า loading ปึ๊บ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  อ่า มาหน้านี้เราก็ เอ่อ manual select อ่า แล้วก็มาเลือก Far East แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลือก Thailand แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลือก March แล้วก็เลือก เค สิบสาม แล้วก็เลือก ปี สองพันสิบ แล้วก็เลือก System Selection แล้วก็เลือก Engine อ่าทีนี้ก็เลือก Data Stream อ่าเลือก All Signal อ่าทีนี้เราก็เลือกเอาแค่ BATTERY Current Battery Temp Battery Volt แล้วก็ Engine Speed โอเค อ่ะนี่นะ เออ แอมอ่าเขามีการเปลี่ยนแปลง อ่า นี่รอบเครื่อง อ่า เห็นไหมโวลต์ชาร์จสิบสี่เลยเห็นไหมนี่ เห็นไหมเขาเพราะว่าเขารู้การใช้งานแล้วก็เลยต้องเอ่อกล่องก็สั่งให้ชาร์จเห็นไหมค่าเปลี่ยนแปลงจากตอนที่เรายังไม่ได้เอากลับมาเป็นในตำแหน่งเดิมอะ ส่วนมากแล้วจะอยู่ที่สิบสามคงที่ใช่ไหมแต่นี่ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิโวลต์คงที่อ่านี่ ครับ ดังนั้นก็ผมคิดว่ามันก็สำคัญเหมือนกันนะอ่าโอเคจบสำหรับงานนี้ อ่ะก็สำหรับเรื่อง BATTERY Current Sensor ก็จะประมาณนี้ โอเคครับอ่าก็ขอบคุณที่รับชมกัน เดี๋ยวไปต่อกันอาการที่ว่าวิ่งอืดๆอะไรกันก่อน เดี๋ยวอีกต่ออีกคลิปหนึ่ง